ไก่ตัวนี้กูขอไปต้มยำนะ
โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าบ้านนะครับ แล้วผมก็มีเจ้านี่มา มันคือไก่นะครับ อย่ามองเป็นอย่างอื่นล่ะ ถามว่าผมเอาไก่มาทำไมอะเหรอ วันนี้ผมก็มีแผนที่จะมาแก้เอเลียสกันอีกแล้ว ผมจะเอาไก่ที่ยืมมาจากฟาร์มเพื่อนบ้านทั้งหมดนี้นะครับ จะเอาไปไว้ที่ห้องของเอเลียส แล้วก็ยัดใส่ห้องของเอเลียสตอนที่กำลังหลับๆอยู่ เอเลียสตื่นมาต้องงงแน่ๆเลยว่าทำไมมีไก่มาอยู่ในห้องกูวะเนี่ย โอเค เราตัดไปที่ห้องของเอเลียสกัน โอเค ตอนนี้เราก็ได้อยู่ที่ห้องของเอเลียสไปที่เรียบร้อยแล้ว เผื่อใครไม่เชื่อนะว่าตอนนี้เอเลียสกำลังหลับอยู่ โอเค เราจะไปเตรียมการกัน เฮ้ย โอ้ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะตื่นซะก่อน โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวเราก็จะเอาไก่ ที่เรายืมมา ปล่อยไปทีละตัว โอเค แม่สาวน้อยเข้าไปเลย เอาละ
นายว่าเอเลียสจะมีอาการเป็นยังไงอะ
เอเลียสก็จะได้เจอผองเพื่อนมากมายไงล่ะ เอาละเจ้าไก่น้อยได้เวลาแกทำงานแล้วนะ เอาละเข้าไปเลย
ฉันว่าเอาไปใส่ข้างในทีเดียวเลยดีกว่านะ
มันก็เป็นความคิดที่ดีนะ แต่ทำไมนายไม่บอกฉันตั้งแต่แรกล่ะ ให้ฉันโง่อยู่ต้องนานเนี่ย โอเคมาเลยเจ้าไก่น้อย การที่เอาเข้ามาเนี่ยผมเสี่ยงต่อการที่เอเลียสตื่นมากเลย โอเค เดี๋ยวผมจะทำให้เร็วที่สุดนะ เอาละสาวน้อยทั้งหลาย ได้เวลาพวกเธอออกไปผจญภัยแล้ว ตัวนี้เป็นตัวท็อปของเราเลยนะ เอาไปเลย
เฮ้ยอย่ามากวนนะ
โอเค เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันนะครับ โชคดีนะเอเลียส
ฮะ เอ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยพวกมึงเข้ามาได้ไงเนี่ยอย่าอย่าจิกูอย่าจิกูไอ้เหี้ย เฮ้ย ไอ้ไอ้ไอ้เจ็บไอ้เหี้ยอย่าจิกูไอ้พวกมึงอะไรมึงเนี่ยกูถามยังไม่ตอบเลยมึงเข้ามาได้ไงกันวะเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้ไอ้แอบแม่สาวน้อยพอดีว่าป๋าเจ็บละออกไปก่อนได้ไหม
เอานี่เอเลียสฉันเอามาเพิ่มให้อีก
ไอ้เหี้ย อ้า อย่าจิกกูเฮ้ยนี่เตียงกูนะเว้ยไม่ใช่เล้าไก่อ้าไอ้เหี้ยหนูมาเบากับป๋าไม่ได้หรือไงเออให้ ให้ป๋าสำรวจร่างกายก่อนได้ไหม เออ เออ เออเฮ้ยเมนูทั้งหลายหนูไปทำเล็บที่ไหนมาเนี่ยคมเหลือเกินจิ้มป๋าแทบทะลุเลยโอ้ยแสบไปทั้งตัวแล้วเนี่ยดูสิเนี่ยโอ้ย แม่หนูช่วยออกไปจากผ้าห่มป๋าได้ไหมออกไปมึงดูเลยนะเป็นมาขี้ใส่เตียงกูเนี่ยแล้วกูจะทำความสะอาดยังไงวะเนี่ยโธ่แม่หนูกูขอบอกว่ามึงเลยนะพวกมึงรีบเอาไก่พวกนี้ออกไปเลยนะถ้ากูไม่ไหวเดี๋ยวกูจับทำต้มยำแม่งเลยอย่ามาตรงนี้สิไปนู่นไปกูขอบอกมึงเลยนะไอ้เหี้ยไปไปเอาไปอีกทำไมเนี่ยมึงอยู่ตรงนี้นะอย่าไปไหน เออ เฮ้ยทำอะไรนั่นหมอนป๋านะหมอนป๋าเลอะ เฮ้ยไอ้นั่นมันของปลอมกูนะมึงออกไปจากตรงนี้สินี่มันสิ่งประดิษฐ์ของป๋านะไปนู่นเลยไป ไปนู่นโอ้โห นี่มันงานประดิษฐ์ชั้นเลิศของป๋าอย่าทำมันพังนะเข้าใจไหมนี่ป๋าหวังดีแล้วนะเนี่ย
เอเลียสหิวข้าวหรือยัง เอานี่ไปเลย เอาไป เอาไปให้หมดนั่นแหละ
เฮ้ยเหี้ยมันเลิกกูอ้าวขันจะปายเลยไอ้เหี้ยเปิดประตูเปิดประตูให้กูเดี๋ยวนี้มึงเอาแป้งตามันเผือกมาเล่นทำไมเนี่ยเฮ้ยพวกหนูนั่นหมอนปลานะเปิดประตูสิวะเฮ้ยพวกหนูนั่นมันหมอนปลานะเดี๋ยวหมอนปลาเลยออกไปเลยออกไป กูจะบ้าตายโอ้ยพวกหนูตรงนั้นออกมาให้หมดเลยโอเคอยู่นี่นะโอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ยเอ้ยเริ่มแก่แล้วเอ้ยเอ้ยแม่หนู เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยมันจะขู่กูทำไมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นนะเรื่องนี้เราคุยกันได้อย่าอย่ามองหน้าป๋าอย่างนั้นสิป๋ากลัวนะนี่พวกหนูทั้งหมดอะลงมาในนี้เดี๋ยวนี้เลย ที่ป๋าสั่งนะ เอ้ย มานี่ โอ้ตัวนี้จับง่ายเว้ยนี่แม่หนูทำไมแม่หนูไม่ตามเพื่อนหนูลงไปอะหนูอย่ามองหน้าป๋าอย่างงี้สิป๋าบอกแล้วไงว่าป๋าไม่ชอบ ลงไปเลยลงไปนี่แม่หนูแม่หนูขี้ใส่หมอนป๋าอย่างนั้นเหรอ
ขี้พ่อมึงอะกูกู
นี่มึงเป็นไก่นะเว้ยไม่ใช่นกพิราบเออหรือมึงเป็นไก่สายพันธุ์ใหม่วะกูไม่เคยเจอวะ เอ้ย แม่หนูเอามานี่นี่อย่าซนได้ไหมป๋าขอละโอ้ยแค่นี้กูไหนจะพอแล้วไปตรงนั้นทำไมเรานี่แม่หนูอย่าตีแค่เพื่อแย่งป๋าเลยไอ้เบนเปิดประตูให้กูหรอกเดี๋ยวนี้ กูรอเกินไปกูไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วเฮ้ยนี่พวกมึงได้ยินที่กูพูดไหมเนี่ยแม่หนูอยู่ตรงนั้นแล้วจะออกมาทำไมเรา โอ้ยจะให้ป๋าเหนื่อยสิ ฟังป๋ามั่งสิโธ่ไว้ แม่หนูตัวเนี้ยชื่ออะไรอ่ะสวยดีนะโอเคโอเคป๋ายอมแล้วป๋ายอมแล้วอยู่ตรงนี้นะอย่าไปไหนล่ะเดี๋ยวป๋าจะลองขอความช่วยเหลือแล้วจะพาพวกหนูไปกินข้าวเฮ้ยอย่าเล่นสิออกมานี่มานี่เออเฮ้ยพวกมึงอยู่ไหมเนี่ยเอาตัวให้กูทีนี่พวกหนูอย่าตีกันสิ สุดท้ายแล้วกูต้องมาโทรหาพวกมึงแต่พวกมึงก็ไม่ยอมรับสายกูเพื่ออะไรวะไอ้เหี้ยลังเล่นเฟซก็ได้ แม่หนูหนูอย่าเหยียบแรงนะป๋าเจ็บไปหมดแล้วเนี่ยหนูนี่คือคนสวยที่สุดเลยนะเนี่ยหนูรู้ตัวไหมเดี๋ยวถ้าออกไม่ได้เดี๋ยวป๋าจะพาหนูไปอยู่ฟาร์มดีๆเข้าใจไหมหนูอย่าเหยียบแรงที่เข้าใจไหมป๋าเจ็บไปหมดแล้วโอ้ยโอ้ยอย่าจิก โอ้ยออกไปเลยป๋าบอกแล้วไงว่าอย่าเหยียบแรงไงดูสิโอ้ยป๋าแสบไปทั้งตัวแล้วเนี่ยสบายจังเลยนะพวกหนูพวกหนูอยู่กับป๋าอาจจะไม่มีความสุขแต่ป๋าจะไม่ให้พวกหนูเป็นทุกข์แน่นอนเฮ้ยตัวนี้น่ารักจังเลยชื่ออะไรเรา
ชื่ออะไรก็ได้เรื่องของกูไอ้สัตว์
โอ้โหหนูกล้าคุยกับป๋าแบบนี้เหรอเอ้ยเอาละป๋าว่ามันใกล้ถึงเวลาแล้วเอ้ยเปิดประตูให้กูสักทีดิถ้ามึงไม่เปิดประตูให้กูแล้วล่ะก็เอานี้กูจะจับแม่หนูพวกนี้เป็นตัวประกันแล้วกูก็ไอ้เหี้ย เอ้ย นี่ไก่ตัวนี้ถ้ามึงไม่ว่าอะไรกูเอาไปต้มยำนะมึงจะได้เสียไก่สุดรักของมึงไปไงยา
นี่เอาหนูลงเอาหนูลง
หนูเป็นไรเนี่ย ฮะ เอาลงเหรอ เอ้ยโอเคเอาลงก็ได้ ถ้าพวกหนูช่วยป๋าออกไปได้แล้วก็ป๋าจะไม่ให้พวกหนูไปต้มยำเข้าใจไหมโอเคเอ้ยหนูตัวนี้น่ารักมากเลย เอ้ยอย่ากลัวป๋าสิป๋าก็เป็นไก่นะดูปัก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 นี่ป๋าจะเอาหนูไปอยู่ด้วยนะไปอยู่กับป๋าซะเฮ้ยอย่าดื้อนะถ้าไปกับป๋าแต่ป๋าจะพาหนูไปอยู่ฟาร์มที่ดีเข้าใจไหมเอาละไปกันเถอะ หนูต้องไปตัวนำโชคกับป๋าเฮ้ยเปิดสักที เฮ้ย กูเอาไปแล้วนะ
ให้ตายเถอะเอเลียสกำลังจะไปไหนเนี่ยผมก็เองก็ไม่รู้ว่าเอเลียสจะไปที่ไหนคริสตันนายช่วยเร่งความเร็วให้ตามมันให้ทันด้วย
โอเคได้เลยเบน
ให้ตายเถอะนั่นเป็นไก่ที่ฉันเช่ามานะถ้าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็แย่แน่เลย นี่เอเลียส เอเลียส เอเลียส
เฮ้ยว่าไงวัยรุ่นนี่ฉันต้องขอบคุณนายด้วยนะที่ทำให้ฉันได้ไปเจอเพื่อนดีๆฉันจะพาแม่หนูนี่ไปส่งที่ฟาร์มดูนี่สิฮ่าเห็นไหมเอาละกูไม่อยากเสียเวลากับมึงมากแล้วกูจะพาเพื่อนกูไปส่งที่ฟาร์มเข้าใจไหมไปแล้วฮู้ฮู้
นั่นเพื่อนหรือแฟนอะ
อ่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ